ฟินจัดกันต่อเนื่องทั้งตัวเน้นหน้าช่องและในครอบครัววันนี้ไปกันต่อ ไม่ต้องวิเคราะห์ผมจัดให้แล้วเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็สำหรับตัวเน้นหน้าช่องนะครับที่ให้เอาไปแยกเน้นกันนะครับหน้าช่องเมื่อวานนี้ 4 คู่นะครับก็ให้ทางด้านของไบรตันวูฟแฮมตันอิปสวิชทาวน์และก็ทางด้านของน้องนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็เข้า 3 และพลาดทางด้านของอิปสวิชทาวน์แค่คู่เดียวเท่านั้น ลบล้างกันแล้วนะครับก็ยังได้หวานเน้นๆมาอยู่ 2 คู่ด้วยกันนะครับใครที่ตามและเอาไปแยกเน้นตามที่ผมบอกนะครับหน้าช่องเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับสดชื่นฟินฟินจุกๆกันไปเลย และในครอบครัวครับโอ้โหกับชุดคอลเลคชันและก็ตัว V นะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับนะสำหรับในครอบครัวใครที่ได้ตามนะครับก็บอกได้คำเดียวว่าจุกๆเช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นตัว V และคอลเลคชันนะครับก็ยินดีกับคนที่ตามด้วยแล้วกัน ส่วนใครนะครับที่อยากได้คอลเลคชันดีๆแบบนี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากตัวหน้าช่องเนี่ยนะครับตัวอื่นนะครับที่ไม่ใช่ตัวหน้าช่องนะครับก็ตามเจอกันได้ในครอบครัวเลยครับง่ายๆครับไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์จะเจอกับคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูสักนิดครับแล้วจะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัว รับรองเลยครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนตามเจอกันได้ครับและสำหรับหน้าช่องในวันนี้นะครับที่ผมจะหยิบยกมาให้แยกเน้นกันนะครับก็หยิบยกมาให้ 4 คู่เลยเลยกันครับในค่ำคืนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับสำหรับคู่แรกนะครับก็มองไปที่คู่ของนิวคาสเซิลนะครับพบกับทางด้านของลิเวอร์พูลสำหรับคู่นี้ครับต้องบอกได้เลยว่า แอบชอบทางด้านของลิเวอร์พูลอย่างมากๆเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยเป็นแฟนแมนยูนะครับแต่วันนี้ขอเลือกที่จะไปทางด้านของลิเวอร์พูลก็แล้วกันนะครับในกำแพงครึ่งควบ1ช่วงตัวนะครับผมมองว่าทางด้านของลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับถ้ามองในเรื่องขององค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ counter attack นะครับแท็กติกต่างๆนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของศูนย์หน้านะครับก็ค่อนข้างที่จะเหนือกว่าทางด้านของนิวคาสเซิลอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับซึ่งทางด้านของนิวคาสเซิลเองในเรื่องของแท็กติกเนี่ยก็อาจจะคล้ายคลึงกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับแต่ถ้าวัดในเรื่องของคุณภาพตัวนักเตะผมมองว่าทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับก็ยังมีคุณภาพที่ค่อนข้างเหนือกว่านะครับแล้ววันนี้กำแพงที่เปิดมานะครับและก็กระแสเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลมากๆเลยนะครับผมมองว่าวันนี้ทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยมีแนวโน้มที่จะชนะได้แต่อาจจะชนะไม่ขาดเพราะว่าทางด้านของนิวคาสเซิลเองนะครับก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่มีเกมรับที่ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าวัดกันในเรื่องของศูนย์หน้าในเรื่องของการคาดหวังประตูเนี่ยผมมองว่าทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับดูจะพึ่งพาได้มากกว่านะครับก็เลยมองว่าวันนี้ทางด้านของลิเวอร์พูลมีแนวโน้มที่จะเฉือนชนะไปได้นะครับแต่เพียงแค่ลูกเดียวมันก็เพียงพอแล้วสำหรับลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้ก็เลยแนะนำว่าคู่นี้นะครับให้มองไปทางด้านของลิเวอร์พูลได้เลยครับในกำแพงครึ่งควบ1ช่วงตัวนะครับผมมองว่าด้วยแท็กติกที่เหนือกว่านะครับคุณภาพนักเตะที่ดีกว่าและก็กระแสที่น่าสนใจมากกว่าในวันนี้ผมมองว่ายังไงในวันนี้ก็น่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนมองไปที่ลิเวอร์พูลครับมาต่อคู่ที่2กันเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้เลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คืออาร์เซนอลนะครับวันนี้จะพบกับทางด้านของเชลซีสำหรับคู่นี้ครับต้องบอกได้เลยว่าในเรื่องของ ศักยภาพทีมนะครับชื่อชั้นทีมคุณภาพตัวผู้เล่นนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่สูสีใกล้เคียงกันมากๆนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่ มองยากมากๆเลยนะครับแต่ในค่ำคืนนี้ผมขอแนะนำว่าให้มองไปทางด้านของอาร์เซนอลจะดีกว่านะครับถึงแม้ว่ากำแพงนะครับจะมีการปรับไหลลงก็จริงนะครับแต่ว่ากระแสภายในยังน่าสนใจอยู่นะครับซึ่งวันนี้นะครับทางด้านของอาร์เซนอลในเรื่องของตัวผู้เล่นในแนวรุกเนี่ยนะครับก็อาจจะใช้ทางด้านของทอสซาเมเรโนนะครับโอเดกาดนะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าอาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีนักเตะที่เป็นศูนย์หน้าธรรมชาติสักเท่าไหร่นะครับแต่ถึงแม้ว่าทางด้านของอาร์เซนอลนะครับอาจจะไม่มีนักเตะที่เป็นศูนย์หน้าธรรมชาติก็จริงนะครับแต่ถ้าวัดกับศูนย์หน้าของเชลซีนะครับผมมองว่าในเรื่องของเกมรุกของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับยังดูเฉียบคมมากกว่าทางด้านของเชลซีอยู่พอสมควรนะครับและวันนี้เองก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยนะครับและสิ่งสำคัญเลยนะครับก็คือในเรื่องของกระแสภายในเนี่ยนะครับทางด้านของอาร์เซนอลน่าสนใจมากและสถิติ head to head ที่เคยเจอกันมานะครับต้องบอกได้เลยว่าอาร์เซนอลเวลาเจอกับเชลซีและได้เล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยนะครับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีด้วยผมจึงมองว่าวันนี้ครับถ้าให้เลือกไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับในบิ๊กแมตช์ของคู่นี้นะครับผมแนะนำเลยครับว่าอาร์เซนอลไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนจัดไปจัดหนักจัดเต็มได้เลยครับมาต่อคู่ที่ 3 กันเลยนะครับฟูลแลมนะครับพบกับทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์สำหรับคู่นี้ครับต้องบอกได้เลยว่าในเรื่องของอันดับตารางคะแนนและก็ในเรื่องของคุณภาพทีมและก็ในเรื่องของฟอร์มนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสูสีกันมากเลยครับซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของความได้เปรียบนะครับทางด้านของฟูลแลมวันนี้ได้เปรียบอย่างแน่นอนครับคือการได้เล่นในบ้านของพวกเขาเองแต่ทว่าครับวันนี้กำแพงที่เปิดมาแล้วก็ในเรื่องของกระแสนะครับทางด้านของฟูลแลมนะครับเป็นการเปิดมาค่อนข้างที่จะแปลกมากๆนะครับซึ่งต้องบอกได้เลยว่าวันนี้นะครับมีแนวโน้มครับที่อาจจะเป็นการเปิดหลอกซะมากกว่านะครับเพราะว่าทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์เองนะครับในช่วง2นัดที่ผ่านมานะครับพวกเขาก็มีฟอร์มที่ถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับและในเรื่องของการผ่านกำแพงนะครับนะก็ต้องบอกได้เลยว่าทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับก็ทำได้ดีด้วยในช่วง2นัดที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะเสียเปรียบในเรื่องของการมาเยือนก็จริงนะครับแต่ว่าการเจอกับทางด้านของฟูลแลมนะครับยังถือว่าเป็นงานที่ไม่ยากสักเท่าไหร่เพราะว่าทางด้านของฟูลแลมเองนะครับฟอร์มในช่วงนี้ 2-3 นัดที่ผ่านมานะครับก็มีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีด้วยนะครับและบวกกับวันนี้นะครับกระแสเนี่ยนะครับก็มีการปรับไหลที่ค่อนข้างน่ากลัวจนเกินไปนะครับก็มองว่าผิดปกติพอสมควรก็เลยมองว่าทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันนี้ครับมีโอกาสที่จะบุกมายันเสมอหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับเอาชนะทางด้านของฟูลแลมก็เป็นได้เพราะฉะนั้นแล้วครับผมจึงขอแนะนำว่าคู่นี้นะครับให้มองไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ได้เลยครับรับรองว่าในค่ำคืนนี้มีความสดชื่นรออยู่ที่สเปอร์อย่างแน่นอนจัดไปครับมาต่อคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายกันเลยนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับคู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะมองแมนยูกันได้เลยครับรับรองว่าในค่ำคืนนี้สดชื่นอย่างแน่นอนนะครับถึงแม้ว่ากำแพงจะมีการปรับไหลลงก็จริงณตอนนี้นะครับแต่ต้องบอกได้เลยว่าเป็นการปรับไหลลงที่ผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับถ้าปรับไหลขึ้นเนี่ยอันนี้ค่อนข้างแปลกนะครับซึ่งทางด้านของแมนยูเองนะครับก็นัดที่แล้วนะครับก็ เอาชนะทางด้านของเรอัลโซเซดัดมาได้นะครับ4-1นะครับรูปเกมในวันนั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีขึ้นกับนัดก่อนๆที่ผ่านมามากๆเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเกมรุกและก็ในเรื่องของ ศักยภาพตัวผู้เล่นในแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกานาโชนะครับฮอยลุนหรือทางด้านของเซ็กซี่ก็ตามนะครับต้องบอกได้เลยว่ามีคุณภาพและฟอร์มที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนและเกมรับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับผลงานก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับนะก็ต้องบอกได้เลยว่าเก็บ clean sheet ไม่ค่อยได้เลยนะครับก็เลยมองว่าในวันนี้นะครับให้มองทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดีกว่านะครับผมมองว่าในค่ำคืนนี้มีโอกาสครับที่พวกเขาจะบุกมาเก็บชัยเหนือเลสเตอร์ซิตี้ได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ใช่เพราะว่าผมเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของแมนยูนะแต่ ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นกระแสฟอร์มตัวผู้เล่นและแท็กติกนะครับบอกได้คำเดียวว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งใจครับจัดไปและนี่นะครับก็คือทัศนะหน้าช่องนะครับที่หยิบยกมาให้แยกเน้นกัน4คู่ในวันนี้ใครชอบก็ตามมาแล้วกันครับและส่วนใครนะครับอยากได้มากกว่านี้นะครับตัวอื่นนะครับที่ไม่ใช่ตัวหน้าช่องนะครับที่ให้มากกว่าหน้าช่องและจัดสรรมาเป็นคอลเลคชันให้เนี่ยนะครับก็ตามเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับง่ายๆครับไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะเจอกับคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูสักนิดครับแล้วจะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัวรับรองเลยครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนตามเจอกันได้ครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ